พาแนวคิดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยย้ายไปแอฟริกาเพื่อโควต้าโอลิมปิกมีข้อดีข้อเสียอย่างไรไม่ว่าโอลิมปิกครั้งไหนทีมวอลเลย์บอลตัวแทนจากทวีปแอฟริกาไม่ว่าอันดับแย่หรือผลงานเป็นอย่างไรจะการันตีได้สิทธิ์เข้าไปเล่นโอลิมปิกรอบสุดท้ายเสมอเป็นผลมาจากกฎบัตรของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี บัญญัติว่าต้องมีตัวแทนทวีปอย่างน้อยหนึ่งประเทศในหนึ่งชนิดกีฬาได้เข้าร่วมการแข่งขันรอบสุดท้ายด้วยมาตรฐานทีมวอลเลย์บอลของพวกเขายากมากในการที่จะผ่านรอบคัดเลือกตามปกติระบบคัดเลือกของ เอฟ ไอ วี บี จึงต้องเปิดช่องให้มีทีมจากแอฟริกาผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเสมอเช่นเดียวกันกับครั้งนี้ก็ให้สิทธิ์อันดับโลกกับทวีปไม่ผ่านหกทีมรอบคัดเลือกไล่ลำดับลงไปอีกห้าทีมรวมกับเจ้าภาพฝรั่งเศสครบสิบสองทีมเข้าสู่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ มีคอมเมนต์ตามโลกโซเชียลแบบทีเล่นทีจริงว่าเราย้ายไปเล่นแอฟริกาเลยสิเท่านี้ก็ได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกทุกครั้งแล้วเอาชนะทุกทีมได้แบบชัวร์ๆและมีคำถามต่อมาว่าจะเป็นไปได้หรือไม่วันนี้เรามาไขคำตอบกันว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปเล่นแอฟริกาจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรคำว่าย้ายไปแอฟริกาไม่ได้หมายความว่าเรายกประเทศไปอยู่ทวีปแอฟริกาตามนิยามของกีฬาหมายถึงการย้ายสมาคมสมาคมหรือสหพันธ์กีฬาของประเทศนั้นไปสังกัดสมาชิกร่วมกับทวีปอื่นและมีทำกันมาหลายครั้งเช่นฟุตบอลออสเตรเลียย้ายมาเอเชียอิสราเอลคาซัคสถานย้ายไปยุโรปด้วยเหตุผลต่างกันไปเช่นออสเตรเลียอยากได้แมตช์แข่งอยู่ที่นั่นไม่ค่อยเจอทีมที่เก่งหรือเรื่องเชื้อชาติความขัดแย้งก็ว่ากันไปและเป็นเพียงในนามของสมาคมนั้นๆเช่นฟุตบอลคาซัคสถานสังกัดยูฟ่าเล่นคัดเลือกยุโรปแต่วอลเลย์บอลเขาคิดว่าไปยุโรปเจอคู่ต่อสู้แต่ละทีมตายแน่ขอเล่นในเอเชียกับ เอ วี ซี ต่อดีกว่านั่นคือสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะไปขอร่วมเป็นสมาชิกสหพันธ์วอลเลย์บอลแอฟริกาหรือ ซี เอ วี บี มันก็สามารถทำได้เหมือนออสเตรเลียที่ย้ายมาเอเชียแต่แต่แต่เรื่องราวต่อไปนี้เป็นตัวตัดสินว่าการไปอยู่โซนแอฟริกาเพื่อแลกโควต้าโอลิมปิกสี่ปีครั้งมันจะไม่คุ้มเพราะหมายถึงเราต้องย้ายตัดขาดจากสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียนั่นคือทุกรายการในเอเชียเช่นเอเชียนเกมส์ซีเกมส์ชิงแชมป์เอเชียชาเลนจ์คัพเอเชียสโมสรเอเชียรุ่นเยาวชนต่างๆทีมชายทีมหญิงทีมวอลเลย์บอลไทยจะไม่ได้สิทธิ์แข่งขันแล้วต้องไปเล่นในรายการของสมาพันธ์วอลเลย์บอลแอฟริกาหรือ ซี เอ วี บี ซึ่งดูแล้วไม่ได้เยอะมีเพียงแค่แข่งขันชิงแชมป์ทวีปทุกสองปีเท่านั้นปัญหาตามมาคือเรื่องการพัฒนาเช่นจับสลากมาสาย เอ ไทย ยูกันดา บูรุนดี มาลี รวันดา บูกินาฟาโซ และอื่นๆ เดินทางไปเล่นแต่ละครั้งร่วม หนึ่งหมื่น กิโลเมตร แฟนวอลเลย์บอลตามไปเชียร์ยาก จากเดิมไปแข่งญี่ปุ่นวางแผนเที่ยวช้อปปิ้งกลายเป็นค้นหาว่าประเทศเลโซโทอยู่ตรงไหน โรงแรมในคองโกเป็นอย่างไร โซมาเลีย ลิเบีย เดินเล่นได้ไหม เรื่องการพัฒนาอะไรไม่มีแน่ๆ เพราะมาตรฐานพอสู้กับไทยได้ของทีมจากแอฟริกา มีไม่กี่ทีมคือตูนิเซียกับอียิปต์เท่านั้น เล่นในเอเชีย แม้ได้แชมป์อย่างน้อยยังได้เหงื่อบ้าง การเดินทางอะไรสะดวกกว่ามาก วิเคราะห์กันมาถึงตรงนี้ นี่คือในความเป็นจริงโอกาสเกิดขึ้นคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเป็นไปได้สำหรับแนวคิดนี้ แต่เพื่อเป็นข้อมูลให้แฟนกีฬา ผู้มีแนวคิดอย่างนี้ชั่งน้ำหนักดูว่าคุ้มไหม กับการได้เล่นโอลิมปิก สี่ ปีครั้งไม่กี่นัด แล้วต้องแลกอะไรมากมายอย่างนี้ โอลิมปิกคือเกียรติยศ และเราไปเล่นรอบสุดท้ายด้วยตัวของเราเอง นี่แหละมันคือนิยามของกีฬา และน่าภูมิใจกว่าเยอะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหงส์ดรุณ sport true id dot net อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ